เจ๊เกียวพยุงต่อไม่ไหว น้ำมันแพงขาดทุนต่อเนื่อง ประกาศขายกิจการเชิดชัยทัวร์ ปิดตำนาน 65 ปี วันที่ 9 พฤษภาคม 2565 ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นางสุจินดาเชิดชัย นายกสมาคมผู้ประกอบการรถร่วมบขส.และเจ้าของอู่เชิดชัยทัวร์ และบริษัทเดินรถเชิดชัยทัวร์ เผยว่าจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งค่าน้ำมันดีเซลที่แพงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้บริษัทเดินรถของตนเองได้รับผลกระทบอย่างหนัก ซึ่งบริษัทเชิดชัยทัวร์ที่มีรถอยู่มากกว่า 200 คัน วิ่งทั้งสายภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคเหนือ ตอนนี้เหลือรถวิ่งอยู่แค่ 20-30% เท่านั้น อีกประมาณ 70% ต้องหยุดวิ่ง จอดทิ้งไว้ที่อู่มานานกว่า 2 ปีแล้ว เพราะประสบกับปัญหาขาดทุนอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีผู้โดยสาร และค่าน้ำมันที่แพงขึ้น วิ่งรถไม่คุ้มกับค่าโดยสาร โดยเฉพาะรถที่วิ่งยาวสายกรุงเทพไปต่างจังหวัดต่างๆ ทั้งภาคอีสาน ภาคเหนือ ตอนนี้หยุดวิ่งเกือบ 100% เหลือเพียงสายสั้น เช่นกรุงเทพนครราชสีมา และจังหวัดภาคตะวันออก เนื่องจากหากนำรถออกวิ่งทุกคัน ต้องแบกรับภาระค่าน้ำมันไม่ต่ำกว่าเดือนละ 4 ล้านบาท อีกทั้งค่าแรงคนงาน ค่าจ้างพนักงาน จิปาถะที่ต้องจ่ายอีกจำนวนมาก ซึ่งบริษัทเชิดชัยทัวร์ประกอบธุรกิจรถร่วมโดยสาร บขส.มานานกว่า 65 ปีแล้ว ซึ่งตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นมา เริ่มประสบกับปัญหาขาดทุนอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งมาเจอการระบาดของโรคโควิด และค่าน้ำมันดีเซลที่แพงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้บริษัทได้รับผลกระทบอย่างหนัก นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมของประชาชนที่เริ่มเปลี่ยนไป หลายคนไม่นิยมขึ้นรถโดยสาร บขส.หันไปซื้อรถเก๋งรถกระบะขับเองกันหมด การเกิดขึ้นของสายการบินโลคอสต์ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คนเลิกขึ้นรถทัวร์หันไปใช้การบริการสายการบินโลคอสต์แทน เพราะค่าโดยสารที่ไม่ต่างกัน แต่ใช้เวลาเดินทางเร็วกว่า ตนจึงตัดสินใจแล้วว่าจะเลิกประกอบธุรกิจรถโดยสารบขส.เจ๊เกียวจึงขายบริษัทเชิดชัยทัวร์เพื่อไม่ให้กระทบกับธุรกิจอื่นๆ แม้ว่าจะรู้สึกเสียดายในเรื่องธุรกิจหากทำต่อแล้วมีแต่ขาดทุน ก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร อีกอย่างตอนนี้ลูกๆทั้ง 4 คนก็มีกิจการเป็นของตัวเองหมดแล้ว ทุกคนก็ไม่มีใครอยากสานต่อธุรกิจเดินรถบขส.เพราะมีแต่ปัญหาและกำไรน้อย ประกอบกับตนเองก็อายุมากแล้ว จึงไม่อยากเหนื่อยกับการต้องทนแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในบริษัทที่ประสบกับปัญหาขาดทุนอย่างต่อเนื่อง จึงอยากวางมือกับธุรกิจรถร่วมบขส.และทุ่มเทเวลาให้กับธุรกิจอื่นๆ ที่ยังอยู่ เช่นธุรกิจค้าขายรถยนต์ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าที่ดิน เป็นต้น